สนใจมากครับว่า pick ต่อไปนี้เป็น คาสดิน mid lane เหรอฮะ เป็น mage killer ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ
ก็ เป็นไปได้สูงกับการที่จะเจอเอ่อตัว mid lane แปลกๆ โอ้
เอ๊ะ
mid lane ของ <laughs> จะเจอเซตอย่างนั้นเหรอ
โอ้ น่าสนใจมากครับแบบนี้
โอ้ถ้างั้นก็ ก็ก็ก็แปลกดีเหมือนกัน
อ่า
ก็ ตำแหน่งของ bot lane ของฝั่งทีทีม ที ทู ก็เป็น หก นะครับ ตอนแรกอาจเห็นจะหยิบคอกีบมาแต่เปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่า
แล้วเป็น สอง pick สุดท้ายเป็นซิกกับเซตแบบนี้
ถือว่า ถือว่า ถือว่ามาแรงสำหรับระดับหนึ่งสำหรับเออเอาตัว เอ พี ไปเล่น bot lane
ที ทู ครับผม ที ทู นั้นประกอบไปด้วยคานิกิสองหนึ่งครับ เล่นทางด้านของซิงครับผม ที วันกูมาทำไมครับ เป็นทางด้านของเซต แวนทลิสครับ เป็นอีลิสเข้าป่านะครับแมงมุมขยุ่มหลังคา แล้วก็เป็นทางด้านของออมทรัพย์สินครับ เป็นทางด้านของซิก แล้วก็น่านฟาซ่าครับผมมาพร้อมกับเชนตัวเก่งของเขา The Eye of Twilight
อืม ส่วนฝั่งของ จี วัน ก็เป็นเอ่อด้านเม็กซิโกครับ เล่นเป็นสกาเนอร์ส่วนลิลิลินน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็ต้องเล่นเป็นยูมิอยู่แล้ว ส่วนริเฟกซ์เป็นอาเชนะครับ เอ่อดิวลอส <laughs> เป็นคาสดีนส่วนโซเฟซ่าเป็นโชแกตครับ แต่ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างจะแปลกในระดับหนึ่งตรงที่แมนซิลิสไม่ได้โดนแบนของเป็นฝั่งของเอเวอร์ลินแต่ไม่ได้หยิบเอเวอร์ลินมาเล่น
อืม
เลือกกลับเลือกที่จะหยิบเอลิสมาแทน
ดูครับต้นเกม
เล่นเหมือน เล่นเหมือนหนังเคยครับเออเคนคานิกิยี่สิบเอ็ดของเราเล่นไปอยู่ในป่าเลสโดยที่ไม่มีใครรู้อย่างนี้ก็แปลกๆเหมือนกัน
อืม
เอาเห็นเหมือนเอาที่เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับตอนนี้มี
ตำรวจจับได้
vision แล้ว
โอ้ใครเนี่ยอยู่ในป่า
อ้าวแล้ว คานิกิยังเดินเข้าไปแบบนี้แล้วกด
อ่าแล้ว
ghost what the fuck
แล้ววัฒนิตเมื่อกี้ไม่อยู่นะครับเดินออกพอดี
เออ
เกือบตายเนี่ย
เกือบหลงครับแล้วเรียบร้อยครับทางด้านของคานิกิครับทำอย่างที่ซิงค์ทำเช่นเคยครับในด้านของ proxy นั่นเอง แล้วก็เหมือนจะโอ้ยังไม่ได้ minion สักตัวเลยป่ะน่ะ
ผมผมว่าแปลกๆการ
แปลกๆแล้วนี่ด้วยมั้ง
กับการที่ยืนกันขนาดนี้
โอ้แล้วข้างล่างเข้ามาแฟดและอีกไนแบบนี้
ออกข้างล่าง
auto ไปหนึ่งทีแต่ว่าอืมไม่เพียงพอครับ
ไม่ตาย
ยังคงรอดไปและ trade spell กันไปครับ
ภาพเลนล่างเมื่อกี้เหมือนจะฝั่งของฝั่ง จี ทู จะเสีย spell มากกว่าหนึ่ง spell เสีย Ignite ด้วยเสีย heal เสียแฟต
อ่าใช่ครับ เป็นการพยายามเอาตัวรอดนะแล้วก็เหมือนจะมีเรื่องที่เลนกลางเข้ามาแล้วสำหรับสกาเนอร์แล้วจับมาโดนแบบนี้ยังไม่ชน
โอ้ การติ๊ก เก่งขึ้น โอ้
กำแพงครับไม่
กัดงับงับ
stun แต่ว่าเฮ้ยทำการ cocoon โดนของเดวิลลอสไปแต่ว่าพยายามใจแข็งแต่ต้องแฟดออกไปสุดท้ายครับผม แล้วก็อีกไนคู่ไปทางด้านของแม็กซีโคเจ็บไปทั้งคู่ครับ แต่ว่าไม่เกิดการเสียชีวิต แลก spell กันไปครับผม แต่ว่าทางด้านของเลนี่เดวิลอสน่าจะเสียหายหนักครับ เพราะว่า minion ดันมาด้วย แต่ว่าก็ยังคงมี teleport นะ ก็น่าจะกลับมารับ wave ได้อย่างไม่ยากเย็น
ของฝั่งของหน้าของ จี ทู นะครับ มีการติ๊กว่าบอยกัปจะเกิดในอีก สี่สิบ วิข้างหน้า แต่เหมือนจะเรียกพยายามที่จะเรียกเพื่อนมาช่วยกันคุม object ตรงนี้ แต่จะเอาไอ้การเล่นบนที่กำลังเสีย priority ครับ
ยังคง proxy อย่างไม่หยุดไม่หย่อนครับผม นี่แล้วก็โอ้เหมือนจะต่ออีก wave ด้วยอย่างนั้นหรือนี่แต่มีแม็กซิโคเดินมาแล้ว อาจจะพยายามทำอะไรบางอย่างกับคุณพ่อดีเด่นของเราคนนี้หรือไม่ โอ้แล้วเรียบร้อยครับ
โอ้เดี๋ยวเขาป้อมครับ ดีนายครับ ดีนาย
<laughs> แล้วก็เมื่อรู้ว่าได้ไพโอเลนบนครับก็ทำการเปิดทางด้านของ Void Grub ทันทีครับ แล้วเหมือนทางด้านของทีม ที ทู จะตัดสินใจเขาเรียกว่า trade object กันนะครับผม You got the Void Grub I'm gonna get the Drake <laughs>
อืม การแลกเปลี่ยนเท่าเทียม
อ่าใช่ ก็
แต่ภาษีที่จริงของฝั่งเอ่อ ที ทู อาจจะไม่ได้ดีกว่ากราฟเท่าไหร่ พอกราฟมันได้ตีป้อมนะนะ มีประโยชน์ในการขึ้นป้อมมากกว่า
แล้วเหมือนจะได้กลับไปฟรีๆ
โอ้
แล้วก็จะทำการ gank คาเนกิเลยอย่างนั้นหรือทำการ
จังหวะนี้ครับโดนเรียกเพื่อนมาเอาโดนกาวดักหนูเรียบร้อย
ทะลุกำแพงมา
เอา
โอ้แต่โยนไม่ถึงระยะป้อมครับ ยังคงพยายามทำให้ดมชิมเมอร์อยู่ต้องแฟดออกไปเม็กซิโคแต่ knock up มาได้สำหรับโซฟิซ่าสวยมากพยายามด้วยกันให้เพื่อน แต่ว่าโอ้เหมือนจะยังคงดมกาวกันต่อไปแล้วก็แยกย้ายครับผม
เป็นฝ่ายที่เสียหายเองหรือเปล่าสำหรับ
แหม
G จี ทู ที่มาแก๊งเลนบน
น่ารำคาญจริงครับสำหรับสิ่งนี้
เอง กันเอาเพจเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะอีกฝั่งยังมีมัมมัมกูดบอยอ้าว
เอ๊ะ แล้วโอ้เป็นการเข้าไปฆ่าหลังป้อมด้วย
เรียบร้อยครับ โดนได้ป้อมด้วยเซตครับ
โอ้
ตัวที่ได้เก่งที่สุดในประเทศไทย
ทีวัน ทีวันกูมาทำไมครับโซโล่เคเฉยเลยครับไอ้ก็ขณะที่โทรโข่งยังไม่รู้ตัวแล้วแต่ผมมีการ stand ขึ้นมาแบบนี้แล้วต้องแฟดออกสำหรับโซฟิต้าแล้วก็เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยครับ
ชาโดแดดเก็บ
โอ้
kill ไปได้ครับ เป็นการเติมเพื่อนได้อย่างดีเอาสำหรับนางฟาซ่าฮะ
ถือว่าดีครับสำหรับการให้นาซาร่ามาเล่น
โอ้แล้วต้องแฟดออกครับ
เออโอ้
แล้วก็เก็บไปได้แล้วเดินเดินมาเจอกันแต่เวลห่างกันหนึ่งเวลอย่างนั้นหรือ
โอ้ เลสไปไหนวะ
โอ้แล้วเล่นหายไปแล้วคอคูณจับมาแบบนี้พยายามที่จะ burst ต่อสำหรับอีลิสแล้วก็
โอ้
พยายามที่จะเก็บไปแล้วมีเหมือนทางด้านของทีวันกูทำไมกับเดวิลลอสเข้ามาเติมแบบนี้
จังหวะนี้ครับ
แล้วก็นาฟาซาเดินตามมาก่อนครับ เป็นแบบนี้เลนล่างไม่สามารถเข้ามาเติมได้แล้วเม็กซิโคต้องเสียชีวิตไปแล้วนั่นนาฟาซาแล้วพยายามจับต่อแม่ต้องลิฟวอล์กหนีออกไปฮะโคคูณเกือบโดนนะถ้าโดนน่าจะเป็นอีกหนึ่งศพแน่นอนนะ
โอ้ เป็นถือว่าเป็นตำแหน่งที่แย่สุดเลยเมื่อกี้กับการเดินเข้าป่ามาแล้วเดินไปเจอตัวแล้วเดินตามต่ออย่างนั้น เพราะอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าป่าอีกฝั่งเป็นที่ที่อันตรายถึงแม้ว่าจะไม่มีป้อมหน้าหรือจะมีป้อมหน้าก็ตาม เพราะมันก็ถือว่าจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่ดี
โอ้และลิฟวอล์กเข้ามาเคลียร์
โอ้
wave อย่างนั้นเหรอและเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
โอ้แล้วข้างบนมีการ gank เกิดขึ้นในเม็กซิโคเป็นครั้งที่สองแล้วครับผมไม่จะ
อีกแล้วเหรอ
gank ด็อกเตอร์คนนี้แล้วก็เดินออกไปครับผม
โดนกาวดักหนูดักครับเติมไม่ออกเมื่อกี้
โอ้ยแล้วเดวิลอส teleport กลับมาพยายามที่จะไล่เทวันกูมาทำไมลิฟวอล์กกลับมาแบบนี้แล้ว
โอ้
ไม่เพียงพอครับ
damage ไม่พอที่จะฆ่าครับตอนนี้ยังไม่ได้ครึ่งชิ้นเลย
อ่าแล้วทำการเก็บกราฟอีกสามตัวทันทีครับสำหรับด้านของทีม จี วัน ครับผมต้อง นำอะไรกลับมาได้บ้างครับอย่างน้อยก็ trade object ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ไม่แย่เท่าไหร่ฮะแล้วก็เดินมาเจอทางด้านคาเนกิ
แต่รู้แล้วครับผมอ่าปักก่อนมาแล้ว
ที่ ครับผมเดินมาเจอแบบนี้แล้วจะยังไงดีครับเดินยังอยู่คนเดียวนะฮะ
ดม ดมหน่อยไหมครับ
แล้ว สตัน
โอ้ตอนนี้ครับโดนลิฟต์แล้วอีกสามคนครับโอ้เรียบร้อยเสียชีวีแน่นอน
และโดนจับ โอ้โห โอ้โหเขาเพียงเป็นเพียงแค่ชายแก่คนหนึ่งจำเป็นต้องขนาดนั้นเลยไหม โอ้แล้วเดินมาเจอทางด้านของแบทลิสที่มาช้าเกินไปแบบนี้พยายามเคลี้ยงหินโอ้แต่
โอ้ หลบโอ้โหหลบหินอย่างสวยงาม
หลบได้อย่างสวยงามครับไม่ได้แบบนี้เนี่ย มันอย่างน้อยๆก็เป็น วัน วี ทรี นะครับเมื่อกี้แล้วเอาทำการ
โอ้
ulti มาแล้วเดดมาร์กจะเด้งพล็อกโออีกไนท์ไปไม่เพียงพอครับ
โอ้
ยังคงรอดไปได้อีกหนึ่งวันครับสำหรับเดวิลอสแล้วก็จะทำการ มีการเกิดการติ๊กที่ทางด้านของ
อีกสงสัย
มังกร เมคาตอนนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
เกิดแล้วจะมา contest กันและเดินมาเจออีกครั้งนะครับสำหรับป่าทั้งคู่แบบนี้
แต่จะเอายังไงครับทั้งเลนกลางเอ่อที่เสีย priority กับเลนล่างที่เสีย priority เหมือนกันเหมือนจะหลงทางนะครับโอ้แต่หนี
โอ้แล้วเหมือนจะ อ๋อเป็นการจุกฮะแล้วก็แต่ก็ยังเจออีลิสอยู่ดีหรือเปล่าแล้วโดน slow มาแบบนี้ ต้องพยายามที่จะเอฟไป
นี่มาถึงกันสี่คนเลยครับกับการตีทีทู
โอ้แล้ว โคคูณโดนแต่ว่าไม่มี vision หรือเปล่า
ไม่มี vision ถึงจะมีก็ไม่น่าจับได้ครับเมื่อกี้
โอ้ มืดแปดด้านครับตอนนี้ คุม vision ค่อนข้างลำบากครับ ทางด้านของ ทีม ที ทู เออ G G G จีวัน
จี จี วัน ที ทู
G เอ
อ้าวเลนบนครับโดนกำงำกุ๊ดบอยหรือเปล่าเหมือนจะใช่นะครับดูจากเออวงกลมมันติเมื่อกี้
มัมมัมกูดบอยเก็บไปได้หนึ่ง stack ครับสำหรับโซฟิซ่าเหมือน
โอ้เลนตรงหน้ามังกรกันเลยครับ
โอ้แล้วขอบคุณโดนแบบนี้แล้วโอ้หลบ
โอ้หลบ
โล่ไปได้ครับผม Enchant Crystal Arrow หลบไปได้อย่างสวยงามครับผมสำหรับ skill Repel ของของ Elise ครับแล้วจะทำการเปิดมังกรทันทีครับแล้วเหมือนจะไม่มี vision ครับผม
อ่าไม่มี vision ครับผมเหมือนจะเสียมังกรตัวนี้
อาจจะตัดสินใจ
เรียบร้อยเลย
ไม่ contest ครับหลังจากที่เสียไป เสีย ulti ไปนะครับผม ในการเปิดของทางด้านของแอช ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ contest ดีกว่าเรียกว่าทั้งสองฝ่ายนี่มี เขาเรียกว่า lane priority ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ ทางด้านของ ที ทู ก็จะเป็นทางด้านของ bot lane ครับ ที่ได้ป้อมไปแล้วและทอนเข้ามาในป้อมแบบนี้เรียบร้อยแอสก็ไม่รอดครับและเหลือแมวน้อยกลอยใจแค่คนเดียวพยายามที่จะเออขออนุญาต
ร้อยครับ แทงครับเรียบร้อย ป้องระเบิดไปแล้ว
ให้คิวให้คิวคว้าระเบิดไปแล้ว และสุดท้ายก็เป็นคิวของนาฟาซ่าอยู่ดีครับ
โอ้
แล้วก็รีพอรัลเออโดน
โอ้โดนโดนงำงำคุณบ่อยแล้วครับ เหมือนต้องเต้นจะไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ด็อกเตอร์
กระดูกหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ด็อกเตอร์เริ่มเริ่มขาอ่อนแล้วครับ แล้วนี่ครับสแตนยูติสลงมาซ้อนกันแบบนี้เม็กซิโคจะลงไปนอนก่อนหรือเปล่าแล้วไม่มี smite แบบนี้ก็เสีย
ไปนอนแล้วครับ
object ไปครับ
เสีย object ไปเลยก็เรียกเลนกลางมาช่วยอีกเลนหนึ่ง
โอ้ เรียกว่าเป็นข้อดีของเชนเลยนะและทอนมาแบบนี้พยายามที่จะต่อโดยการมี teleport มาทางด้านของคาเนกิ ยี่สิบเอ็ด แล้ววางกาวแบบนี้พยายามที่จะแทงป้อมด้วยความถึกของเชนและโยนกาวมาไม่โดน
ฟัง
โหวงครับ แล้วคุณมาไม่โดนเช่นกันแล้วพยายามที่จะโอ้แฟด
ตายเองหรือเปล่า โอ้โหแฟดตี
ขอ auto เรียบร้อยครับผมแลกกันไปเป็นหนึ่ง
ครับ อย่างน้อยก็ต้องแลกครับหนึ่งหนึ่ง
ต่อหนึ่ง ทั้งสองฝั่งนี้มีต่างมี priority ที่ค่อนข้างชัดเจนนะฝั่งฝั่งหนึ่งก็มีทางด้านของซีกบนเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็มีของซีกล่างเอา
ใช่แล้ว อ้าวป้อมระเบิดเลยครับโดนมือระเบิดแสวงเครื่อง
เข้ามาโอ้ขออนุญาตขว้างระเบิดไปแล้วแค่ทีเดียวก็พอครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้น
แล้วมีการกด ulti มาสำหรับคาเนกิ ยี่สิบเอ็ด อยากจะวิ่งไล่แล้วเม็กซิโคเข้ามาเจอแวนทาลิสในป่าแบบนี้แล้ววางกาวดักหนูมา
โอ้ย ทำไรเอ่ยในป่า
แล้วพยายามที่จะ Impale โดนไปทางด้านของแวนทาลิสโดนจับมาแต่เลปเพิลบาแล้วข้างบนโดนง่ำง่ำคูดบอลไปแล้วครับ
อิมเพลครับผม
แต่ว่ายังไงเดียวแวนทาลิสต้องแฟดออกมา แล้วพยายามที่จะดมกาวปล่อยโดนชิมเบอร์
โอ้พยายามตอนนี้ครับตูนเดินเดินดมกาวกันอย่างนี้ผมไม่ไหวนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ damage ไม่เพียงพอหรือเปล่าแล้วโอ้เดี๋ยวแล้วตายไปก่อน
ตายไปแล้วครับหนึ่ง
แล้วโอ้เม็กซิโคตายสี่คน
ตายไปอีกหนึ่งครับ
เอ๊ะ
เป็นฝ่ายที่ไล่แต่เสียชีวิตซะเองครับผมเหมือนจะดมกาวเยอะไปหน่อย
อืม ค่อนข้างลำบากเนาะ <laughs> ที่จะทำ
ใช่ ใช่ว่าจะตามได้ง่ายสำหรับฝั่งที่มีเอ่อด็อกเตอร์นะครับผม ด้วยความที่ชิ้นแรกออกมาเป็นเอ่อลันไดด้วยโดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเอ่อตัว
เอ๊ะ โอ้แล้วไม่ชนป้อมครับเน้นชนคนมากกว่าแล้วเข้ามาเดทมาร์กแบบนี้จะโดนเอนชันคริสตัลแอโร่
โอ้
stun ไปแบบนี้จะต้อง ทำการ เงาออกไปแล้วมีสแตนลงมาช่วยเหลือครับทำให้ทีวันกุลทำไมยังมีชีวิตรอดต่อไปนะครับที่รีเฟกก็ยังคงรอดครับ แต่ว่าป้อมกลางป้อมนี้น่าจะต้องถูก กำจัด สัปดาห์ทุกตึกทิ้งไปหรือเปล่าครับเม็กซิโคพยายามที่จะมา save ป้อมนี้เอาไว้บางละจันบางละจันแล้วก็สะท้อนมา
ผมว่า ไม่น่าไหวนะครับผมเหมือนป้อมจะแตกบางอาจารย์เสียหมู่บ้านแล้ว
minion minion ยังเยอะอยู่ดีครับ ไม่ได้เคลียร์ wave ออกไป ที ทู หรือเปล่าครับ แต่จะต้องมา reset ก่อนแล้วเดินเม็กซิโคด้วยความสงสัยว่าเขาเอามังกรเลยหรือเปล่านะ ต้องมาเดินมาเช็คแล้วแบบนี้ พยายามที่จะถอนมาโดน
เหมือนจะ ไม่น่าจะรอด
และ ignite ใส่เม็กซิโคแล้วโอ้ทีวันกูทำไมเกือบจะตายแต่โอ้รีวอล์ก
นะครับ โอ้ โอ้เกือบตายโอ้ตายแล้วครับ
แล้วมีทางด้านของรีเฟกมาเสริม
โอ้ตอนนี้
ตึ๊ด
เหมือนจะเสียเยอะมากกว่านะครับผมไม่มีคนมาเติม
เออเออ และ shutdown ครับผมและมาแล้วครับด็อกเตอร์
โอ้ มาแล้วครับด็อกเตอร์
วางกาว
โอ้ยโดนการหลักหนู
มาแล้วมานาเหลือน้อยสำหรับเดวิลลอสแล้วมี
ยกเลย
teleport มาทางด้านของโซฟิซ่าพอมาเติมแต่ว่ารีเฟกต้องพยายามไคแต่โดนวิ่งไล่มาแบบนี้พยายามที่จะยิงไค
โอ้ วิซ่าเสียไปแล้วครับผม
แอสที่มีทางด้านของแมวพยายามจะช่วยเหลือเอาตัวรอดและอีลิสโดนเก็บไปก่อนแต่ก็จะโดนดมกาวเรียบร้อยตายไปก่อน
โอ้ โดน
อีกหนึ่งคนแต่ว่าโอ้โหวิ่งหนีอ้าว
โอ้อ้าว
โดนกระทืบพื้นครับ
พื้นมันใหญ่อะนี่
อ่ะและออมทรัพย์สิน
โอ้ยป้อมระเบิดแล้วครับ อะไรครับเนี่ย แต่เหมือนรอบนี้เหมือนเม็กซิโกจะเป้าหมายชัดเจนแล้วครับในการเดินมาตีมังกร ผมบอกว่าคิดว่าไม่ได้แล้วว่ะเหมือนเราจะเสียมังกรไปเยอะมากเลย
โอ้แล้วไคจูที่มีแมวห้อยด้วยแบบนี้จะคงพยายามเอาตัวรอดหรือไม่ครับแล้วเหมือนจะ
โอ้ ยังคงยังคงยืนอยู่ครับยังคงยืนอยู่
แล้ว knock up มาโอ้
ถือว่า stack นี่เยอะพอสมควรเลยครับตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้
โอ้เรียก teleport มาด้วย
พยายามที่อินเวสตัวนี้แล้วก็เหมือนโอ้ทำให้เม็กซิโคต้องหยุดตีมังกรครับเมื่อกี้เหมือนจะเกรงกลัวว่าโซฟิซ่าจะโดน เสียชีวิต
จะโดนยกหรือเปล่าโอ้จังหวะนี้ครับบุบเรียบร้อยครับตีบาสโคนกระเด็นออกไป
โอ้แล้วเสีย ulti ไป หลายอันด้วยกันครับทางด้านของทีม จี วัน ทำให้การ contest มังกรตัวนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นหรือเปล่า และ เป็นครั้งหนึ่งที่สงคราม vision มันเกิดขึ้นครับและ Shadow Dash มาโดนแบบนี้และเม็กซิโคอยู่เพียงแค่คนเดียวไม่มี skill ในการ
เรียบร้อยครับโดนจับตำรวจครับผม
มุด เรียบร้อยกลายเป็นแมงปอก อะไรนะแมงป่อนทอด คนอีสานชอบสิ่งนี้
ของจริงเลย ก็ถึงจะเสียมังกรแต่ทางด้านไพโอเลนบนก็ยังมีอยู่นะครับได้ป้อมบนไปป้อมหนึ่ง
ก็ยังคงแลกอะไรคืนกลับมาได้บ้างครับ อืมเสียชีวิตเสียมังกรแล้วโอ้โหและโซฟิซ่าตอนนี้ถึกมากครับ
ถึกมากครับตอนนี้
อีวันกูทำไมเริ่ม burst ไม่ตายแล้ว
มีคนเยอะ
เดี๋ยวเข้ามาโดนไพ่แบบนี้ง่ำชอมจอมจอมจอมงำงำงำแล้วนาฟาซ่า
โอ้ แรก โอ้ โดนหม่ำๆกุ๊ดบอยครับก่อนเรียกเพื่อนมาแล้วจังหวะนี้ยังไงสิโดนจับครับผมตัวไม่ครับยังไม่ออก
นาฟาซ่าอยู่คนเดียวโอ้ เริ่มเป็นปัญหาแล้วครับสำหรับไคจูตัวนี้
จริงครับเบอร์ stack อาจจะมากกว่าแปดแล้วครับผมตอนนี้ตัวได้ส่วนถึงใหญ่ขนาดนี้พร้อมกับมีฮาสติล ที่ช่วยช่วยเพิ่มบูขนาดตัวมา อีกระดับหนึ่ง
อืม แล้วน่าเกิดการ call Baron กันเกิดขึ้นเลยครับผมหลังจากที่อีกฝ่ายเสียชีวิตไปถึงสามคนด้วยกันและหนึ่งในนั้น ยังคงมี jungle ที่มีชีวิตรอดอยู่อย่างแวนทาลิสพวกเขาจะรู้หรือไม่ครับแต่เหมือนจะลืมเห็นครับ vision ไม่มี แบบนี้
vision ไม่มีแต่ถึงมีไปก็ไม่น่าไปทำอะไรได้หรือเปล่าเพราะดูจากสภาพที่เขาครับเขาโซนกันอยู่สี่คนเหมือนจะมีคนห้าเดินเข้ามาแล้วครับผม
อืม และ
น่าจะยากนะครับผมในการเข้าไป steal Baron ตัวนี้
หนึ่งต่อห้าแบบนี้แวนทาลิสจะพยายามที่จะเป็นฮีโร่เข้าไป
จะแตกไปหรือเปล่า
หรือไม่และบารอนเหลือเพียงแค่ หกพัน
ชีวิตเพื่อชีวิต
และ ulti มาโดนแบบนี้มีแซนมาช่วยแต่โดนอิมเพลล่าเข้าไปกินในบ่อลิตเติ้ลขึ้นมาหลบขึ้นมาก่อนและยังไงดียังคงมีชีวิตรอดอยู่แต่
โอ้มีแซนมาช่วยครับแต่ผมครับโดนลากไปกินครับผม อ่าตอนนี้
มันเกิดการไฟกันเกิดขึ้นอ้าวแล้วรีเฟกรีเฟกอะไรตายก่อน
เขาบอกไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้ได้ฟาซ่าพยายามจะทำไหมครับผมตอนนี้พีเฟกโดนจับครับผมอ่าโดนครับผม
รีเฟกตายแล้วเดวิลลอสตายด้วย
โอ้เรียบร้อยครับไฟไฟเปลี่ยนครับไฟเปลี่ยน
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ เหมือน ฝั่งของด้าน ที ทู เอ่อ ที วัน กลัวทำไมได้ทำการไหล เอ่อทางด้านของอ้าว อ้าวประมาณห้าบาทเลยดิหนึ่งคน
เอ เหมือนจะใจใจชื้นไปหน่อยเลยครับใจขึ้น
อืมเหมือนจะใจขึ้นว่าเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยแล้วก็โดนบอลลอตีตายไปเลย
เออ เพียงหนึ่งเดียวของทางด้านของ จี วัน ให้ตายไปก่อนได้แล้วก็มีการอีเวเข้ามาในป่าแบบนี้ทางแวนทลิสอ้าวแล้วปาสคนเด้งกันไปครับ แล้ว
อืม
เอ
อ้าว
จะละจากไคจูหรือไม่ พยายามที่จะยังคงถอยทรงๆกันไม่ได้ครับมีฮอกช็อตสแกนมาเจอ แล้วเหมือนจะไม่มี vision แต่พยายามที่จะเดินมาด้วยพลังของบาลอนพาวเวอร์เพย์ครับแล้วปาสโคนแบบนี้พยายามที่จะ burst แวนทาลิสไปก่อนแล้วโดนจับมาแบบนี้เจมิสแตนเข้ามาเชฟอีกแล้วและอิมเพลมาไม่โดนใครเลย
แต่ครับต้นกลับ
แล้วก็ตายไปก่อนสำหรับเม็กซิโคแล้วเดวิลิสเดวิลอสครับพยายามที่จะไปไล่ของออฟทรัพย์สินแต่ว่าไม่เพียงพอหรือเปล่าครับหน้าฟาชาจะคงยืนแข็งแกร่งอยู่แล้วแฟดไปทุบอีกไนตายไปและเหลือเพียงแค่โซฟิสตาคนเดียวที่ยิงแข็งแกร่งแบบนี้แต่ก็ไม่รอดครับไคจูโดนกำจัดไป
อืม โอ้อีกได้ครับตายครับผม น่าเสียดายครับน่าเสียดายที่เมื่อกี้อิมเพลไม่โดน
อืมเลือดรถโอ้อ่ะแล้วเรียบร้อยครับสกัดทุกติอีกแล้วฮะ
ว้า ป้อมไม่ปลอดภัยไม่อยู่ต่อหน้าซีคนนี้ครับ
จับ
ก็ใช่ครับถือว่าใช่เมื่อกี้มีจังหวะให้แวนซูลิสมีระยะหายใจต่อจากสแตนยูเต็ดสเตทนะครับผม
ไม่โดนเลย
เลยทำให้มีโอกาสในการกด repel หนีได้อีกหนึ่งรอบ
อ๋อแล้วเข้ามาเม็กซิโคเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวครับพยายามที่เข้ามาป้องกัน inhibitor แต่ว่าโอ้
โอ้จังหวะนี้ครับ ตอนนี้ เริ่ม ตอนนี้เริ่ม commit แล้วครับว่าเราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งวะ
<laughs> แบบไม่เพียงพอครับเขายังมีทางด้านของสี่คน นะครับยืนอย่างคง แข็งแกร่งฮะแล้วก็ทำการที่จะดันป้อมล่างด้วยทันทียังคงมี minion อยู่แล้วกด ulti มาโดนทางด้านของออฟซัสสินด้วยแล้วโดนใบมาแบบนี้ต้องตายไปก่อน
โอ้ตอนนี้ครับอันสี่โดนครับผม มองแป้งครับผมเรียบร้อย
แล้วคานิกิสองหนึ่งเหลือนิดนึงเหลือนิดนึงยังไม่ตาย
ตอนนี้ครับยายสปีดครับวิ่งหนีไปแล้วอย่างรวดเร็วเลย
<laughs> โอ้
กดกดทั้งโก้กดทั้งอันติครับไม่ไม่รอดไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
โอ้แล้วเดิน face check มาแบบนี้สำหรับเดวิลอสครับ
โอ้เรียบร้อยครับตัวระเบิดแน่นอน
โอ้
ถือว่าแปลกนะครับที่เกมนี้หรือ ว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่มีคนออกหัวฟ้าเลยนะครับดูจากสภาพ
โอ้ และยังคงเข้ามา ทู วี ทรี แล้วก็เก็บทางด้านของน่านฟาซ่าไปได้ครับด้วยการมัมมัมกูดบอยแต่ก็พยายามกระทืบเท้ามาแบบนี้พยายามแล้วก็พยายามที่จะเอาตัวรอดแต่ก็โดน
แพงครับ ปองแพงอ้าวเดินกลับมาครับโดนกระทืบ
และเหลือเพียงแค่แมว
โอ้แมวน้อยน่าสงสาร
โอ้แต่หาเจ้าของคนใหม่เรียบร้อยครับผม
ช่วยด้วยช่วยแมวด้วย
แล้วก็น่าจะกลับไป contest เป็นมังกร ตัวที่สี่ครับเป็น soul point ของทางด้าน ทีม ที ทู แล้วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นวิญญาณเคมเทคนั่นเอง แล้ว ด้วยความที่ minion ดันมาครับพยายามที่ดันเลนล่างต่อด้วยเลยทันที อาจจะ มีเป้าหมายที่จะเป็น inhibitor สามทางครับ แล้วกด ulti มาแบบนี้ทางด้านของคาเนกิสองหนึ่งพยายามที่โซนให้ทีวันกูทำมาทำไมแล้วลิฟวอล์กมามิสแตนกลับมาอีกแล้วเลเดสมาร์คเข้าไปพยายามที่จะสร้างจังหวะให้กับตัวเองแม็กซิโคเข้ามา
ฟินิเชอร์สามทาง แบบ โอ้ my god
impale ได้ถึงสองคน
โอ้จังหวะโดนรีเฟลสองคนครับผม
แต่ว่าโดนทอสมาแบบนี้แล้วปอมเป้งไปอีกหนึ่งทีรีเฟกทำ
โอ้ ปองเป้ง
damage ไม่ได้แล้วก็ต้องตายไปก่อนสำหรับเดวิลลอสแล้วแม็กซิโคพยายามที่จะยืนเอาตัวรอดแล้วมีโซพิซ่า
ตอนนี้สุชาติเกิดครับกำลังฟุตบอลครับ
โอ้แล้วงับไม่ตาย
โอ้ไม่ตาย
น่าเสียดายมากแล้วยังไงดีครับพยายามที่จะจุก อยู่แล้วจะตีใครดีจะใครตีตีใคร
แปง ปองแปง
แล้วยังไงยังมีปองเปงให้เพื่อนแล้วรีเฟกพยายามที่จะไล่ยิงอยู่แต่ทองทรัพย์สินตายก่อน
ปองแปง ปองแปง โอ้เรียบร้อยครับ
<laughs>
วุ่นวายมากเลยอะไรครับเนี่ย
โอ้แล้วป้อมหายแล้วครับกลายเป็นภูเขาหัวโล้น
อันนี้เลยของจริงครับไม่มีป้อมแม้แต่ป้อมเดียวเลยให้ปกป้อง
โอ้ แบบนี้ครับน่าจะเก็บบารอนแล้วก็พร้อมที่จะจบเกมแล้วครับผมโอ้แต่ว่าตรงกลาง
โอ้จะเกิดอะไรขึ้นครับทำไมอยู่ดีคานิกิเกนของเรา
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ซื้อ space ซื้อ space <laughs> น่าจะซื้อ space ครับอันนี้ โอเคครับผม แล้วก็ได้บารอนกันมาแล้วครับแบบนี้ในนาทีที่สามสิบครับน่าจะเตรียมที่จะเข้าไปจบเกมกันแล้วครับผมเข้าไป reset กันก่อนเพื่อเติมของเติมเสบียงครับเพื่อไปจบบ้านของฝั่งตรงข้ามในขณะที่ทางด้านของทีม จี วัน ครับยังคงเป็นหนังชีวิตอยู่ครับพยายามที่จะต้องเอาตัวรอดจาก minion apocalypse ตอนนี้ครับผม super minion เข้ามาดันแบบนี้
หนังชีวิตมาตลอดครับไม่ต้องกลัว
<laughs> และดัน
โอเคคลิปไม่มีเลย
ดันกันเข้ามานะครับแบบนี้ ยังไงเดี๋ยวยังคงช่วยกันเคลียร์ wave อยู่แล้วรีเฟกบอกเฮ้ยเพื่อนมันเข้ามาถึงหน้า Nexus แล้วช่วยด้วย
แป๊บนึงกำลังไปแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> แล้วไล่ตีมันแบบนี้โอ้เหมือนจะไม่สนอะไรเลยครับโฟกัสไปที่
โอ้
Nexus อย่างเดียวแล้วก็เรียบร้อยครับผม
ผมไม่เล่นแล้วพี่ชายผมจบบ้าน
<laughs> เป็น จี จี กลายเป็นชัยชนะของทางด้านฝั่ง ที ทู ไปได้ครับ
เหมือนจะอย่างที่ผมบอกไปช่วงตอนหน้าโหลดแล้วนะว่าฝั่งทางด้านของ ที ทู มี damage ที่มากกว่าเห็นเห็นอยู่แล้วทางด้านฝั่ง G จี วัน เหมือนจะลำบาก struggle ในด้านการทำ damage พอสมควรถึงมาก เลย ในการทำ damage ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต้นเกมหรือท้ายเกมก็ตาม ถึงแม้จะมีคาสตินที่ออนไลน์ก็ตามแต่ก็ยังไม่พอที่จะการทำ damage ให้ค่าฝั่งกันได้เกือบทั้งหมดนะ
อืมก็เรียกได้ว่าเป็นการเดินเกมที่ต่อเนื่องนะครับในการที่ skirmish ต่างๆถึงแม้พยายามที่จะแลก objective กันไปอย่างสองอย่างครับแต่ก็อาจไม่อาจต้านทานการ <laughs> การเดินเกมของทางด้านของ ที ทู ไปได้ครับผมก็เป็นชัยชนะของพวกเขาไปครับผมก็ ดังนั้นก็เกมนี้ครับเป็นเกม จะเจอกันระหว่าง ที ทู และ จี วัน ก็ได้จบลงไปแล้วครับผมก็ นั่นคงจะเป็นทั้งหมดสำหรับเกม เกมนี้ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับผมท่านั้นก็สำหรับผมอ่า Ottermalt ครับผม
โอ้ยแล้วผมนีออนดัสครับผม
ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ